การสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นั้นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้ง ตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้น คิดว่าเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้ อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
ณัฐพงษ์หรือเท้งเรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อในฐานะอดีตรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ถูกสสโหวตให้เลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่โดยเหตุผลส่วนหนึ่งที่สสและแกนนำยุทธศาสตร์พรรคเลือกนายณัฐพงษ์เนื่องจากสามารถประสานการทำงานภายในพรรคได้และสสมองว่าเป็นคนอัธยาศัยดีอีกทั้งรับสัญญาณตรงจากตึกไทยซัมมิตได้นอกจากนี้ยังมีการหารือเพื่อเคาะชื่อพรรคใหม่ผลปรากฏลงความเห็นกันว่าเป็นพรรคประชาชนณัฐพงษ์หรือเท้งเคยเป็นรองเลขาธิการอดีตพรรคก้าวไกลฝ่ายพัฒนาระบบข้อมูลและดิจิทัลมีอายุปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปีเกิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นบุตรชายคนที่ สี่ ของสุชาติเรืองปัญญาวุฒิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชนันทรดีเวล็อปเมนต์กรุ๊ปจำกัดซึ่งเป็นธุรกิจด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และประธานกรรมการบริษัทเรืองปัญญาเคหการจำกัดณัฐพงษ์จบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศึกษาระดับชั้นมัธยมที่โรงเรียนทวีธาภิเษกนอกจากนี้นายณัฐพงษ์ยังเคยเป็นผู้บริหารบริษัท Absolute ให้กับบริการ Cloud Solution ก่อนเข้ามาทำงานทางการเมืองได้รับการเลือกตั้งเป็นสสกทมเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด สังกัดอดีตพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ต่อมาในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อของอดีตพรรคก้าวไกลกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปีทั้งนี้นายณัฐพงษ์ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่โดยในครั้งการตั้งพรรคก้าวไกลในส่วนตึกที่ใช้เป็นที่ทำการพรรคย่านบางแคกทมก็เป็นตึกของนายณัฐพงษ์อีกด้วย